เอาง่ายๆคนที่เป็นตุ๊ดเป็นครูได้ไหม ไม่ได้ เป็นได้ยังไงคนผิดปกติทางจิตนะถามผู้ปกครองดูว่าอยากให้คนที่ผิดปกติทางจิตสอนลูกเขาไหม ขอร้องให้อยู่เลยอย่ามาเป็นครู สงสารเด็ก
เคยได้ยินไหมคะ การเป็นกระเทยจะเป็นครูได้เหรอ และถ้าวันนี้เมญ่าจะบอกว่าเมญ่ามีครูที่เขาเป็นทั้งกระเทยและก็ sex worker จะผิดมากไหมคะ ถ้าเป็นทั้งสองอย่างนี้จะมีสิทธิ์ไหมที่จะสอนใคร และจะมีสิทธิ์ไหมที่จะเป็นแบบอย่างให้กับใคร และครูที่เมญ่ากำลังจะพูดถึงนี้ก็คือ คุณครูแม่แอนนา ทุกคนคงทราบดีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ กระเทยก็ดี sex worker ก็ดี ทั้งสองคำนี้อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานแล้วค่ะ และความหมายที่มันตีตราให้ทั้งกระเทยและก็ sex worker กลายเป็นคนชั้นสองของสังคม จนไม่สามารถที่จะเป็นบางอย่างได้ตามความฝันของพวกเขา ใครจะเชื่อล่ะคะว่ากระเทยคนหนึ่งที่เคยไปทำงานเป็น sex worker จะกลายมาเป็นครูที่สอนชีวิตของเมญ่า เมญ่าเป็นคนที่โชคดีมาก ที่ได้มารู้จักและทำงานร่วมกับแม่แอนนา จากภาพลักษณ์ในสื่อนะคะ ที่ดูเหมือนเป็นกระเทยกระตกปกหา ปากจัด และที่สำคัญแกงเก่งที่สุดในโลก แต่เบื้องหลังกลับเป็นคนที่ไม่ชอบว่าร้ายใคร ชอบสอน และที่สำคัญที่สุดคือชอบช่วยเหลือคนอื่น เท้าความสักนิดนึงนะคะ เชื่อไหมคะว่าเด็กโง่ๆอย่างเมญ่าเนี่ยนะคะ เคยมีความฝันว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นคนดัง อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะโด่งดัง เพราะเมญ่าต้องใช้จุดนี้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจของตนเอง ลงทุนหมดไปเป็นล้านค่ะ ลองดู ลองจ้างเน็ตไอดอลดูมาสักคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็คือแม่แอนนาค่ะ แต่เมญ่ากลับได้ครูมาคนหนึ่งค่ะ ถ้าถามว่าครูแอนนาสอนอะไรกับเมญ่าบ้าง ตอบเลยนะคะว่าโคตรเยอะเลยค่ะ เคยพูดกับแม่ค่ะ แม่แอนแม่แอน หนูอยากเป็นเหมือนพี่มดดำ แม่หันกลับมาตอบกลับหน้าทันทีค่ะว่า มดดำมีได้คนเดียวบนโลกใบนี้เมญ่า หากเธอคิดจะดัง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร จงเติบโตในแบบฉบับของเธอเอง เพราะดวงดาวแต่ละดวงมันมีแสงที่แตกต่างกัน ที่วันนี้ชวนคุยเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยากจะมาอวยแม่นานะคะ เพียงแต่อยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นว่า หากเราเปิดใจก้าวข้ามอคติที่บังตา เรียนรู้ตัวตนซึ่งกันและกัน เราจะรู้ว่าความเป็นมนุษย์นั้น เพศและอาชีพไม่ได้กำหนดความดีเลว แต่เป็นการกระทำและการปฏิบัติต่อคนอื่นต่างหาก กระเทยและ sex worker ไม่ได้เลวร้ายทุกคนนะคะ มันเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งของชีวิต เพศที่เราเลือกจะเป็น อาชีพที่เราเลือกจะทำ และวันนี้แม่แอนนาก็เป็นครูที่สอนให้รู้ว่ากระเทยที่เคยเป็น sex worker คนหนึ่ง ก็สามารถเป็นครู และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอย่างเมญ่า และคนอีกหลายต่อหลายคนได้ เพียงแค่เราเปิดใจ ยอมรับให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมญ่าเชื่อว่า anybody can be anything at any time คนเราเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะตอนไหน เมื่อไหร่ เอาใจช่วยทุกคนนะคะ จงอย่าให้ใครมาดับฝันเรา เพียงเพราะเราเป็นแบบนี้ Keep fighting ค่ะ